คือเต็มหม้อแล้วจ้า ตอนนี้นะคะก็ใส่ทุกอย่างล้นหม้อแล้วค่ะ หม้อเล็กไป <laughs> เราใส่ที่เยอะมากเลย
จิ้มน้ำจิ้มยั่วๆจ้าแล้วงับเลย ก็จิ้มน้ำจิ้มลงไปเลยจ้าที่เราปรุงไว้แล้ว
เป็นไง
ฟินมาก หม่าล่าบุฟเฟ่ต์ชัดๆคือดีอ่ะ step แรกนะคะพอเข้ามาถึงร้าน Hotpot City ค่ะ เขาก็จะมีใบแบบนี้ให้ค่ะ ให้เลือกน้ำซุป น่าจะเป็นแบบหม้อส่วนตัวของใครของมันได้คนละหม้อไปเลยค่ะ แค่เขียนเรียกไปว่า S1 S2 S3 ว่าจะเป็นซุปประเภทไหน ก็จะมีให้เลือกประมาณแบบเกือบ10น้ำซุปได้นะคะ โอสั่งไปเป็นแบบเสฉวนมั้งคะ แล้วก็ส่วนไม้เป็นกิมจิซุป แล้วทีนี้นะคะ พอเลือกน้ำซุปแล้วเขาน้ำซุปมาให้ เราก็ไปเลือกของได้เลยค่ะ
นี่นะครับหม้อใครหม้อมันเลยให้สองหม้อเนาะ
ถ้าจะตักของนะคะ ก็คือถ้าตามกฎของโควิดแล้วก็ต้องล้างเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ใส่ถุงมือ คือใส่ถุงมือข้างที่เราจะจับตัวที่หนีบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกโซนเนื้อค่ะ มีพวกแกะ มีเนื้อ มีไก่ มีลูกชิ้นต่างๆ ก็จะมีเส้นไข่ไก่ มีเส้นแบบหลายแบบ แล้วก็มาถึงโซนผักนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมก็จะกินเป็นไก่สไลด์แทนนะคะ เพราะว่าตอนเช้ามันจะแค่ราคา 20 เหรียญก็จะยังไม่มีหมูสไลด์ค่ะ ก็จะเป็นไก่ เป็นแลม แล้วก็เป็นบีฟค่ะ หลังจากที่เราเลือกน้ำซุปไปตักเนื้อแล้วทีนี้ก็ถึงซอสค่ะ ค่อนข้างจะปวดหัวนิดนึง เพราะตรงหน้าโอเนี่ยมีถ้วยประมาณเกือบ 30 ถ้วยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องปรุงอะไรบ้างใส่อะไรบ้าง เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของโอ แต่เขาก็มีคำแนะนำให้นะคะ มีสูตรแนะนำให้สำหรับใครที่ว่าปรุงไม่เป็นก็ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ขอโอเลือกก่อนค่ะว่าจะต้องใส่อะไรบ้างดี
อันนี้เลือกซอสอะไร
เลือกซาซิมิซอส hoisin mushroom sauce
เออ เออ
แต่ว่าน้ำจิ้มสุกี้บ้านเราหมดค่ะ แสดงว่าฮอตสุด
จิ้มสุกี้ขายดี
popular สุดหมดมีทั้งน้ำเปล่า
นี่
มีเสฉวนซอส
สุกี้
มี Thai chili fish sauce น่าจะแบบเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวเราลองตักไปชิมนิดนึง ว่ามันไทยจริงไหมเนาะ หมายดูสเต๊ซอส สเต๊ซอส
นี่สเตซอส
แต่หน้าตาแปลกๆนิดนึงนะ
ไม่เป็นไร
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ จับน้องไก่ลงไปลวกเลยจ้า อันนี้คือในน้ำซุปเสฉวนนะคะ รสชาติเหมือนน้ำซุปหม่าล่าเลยแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆร้อนๆ มาค่ะ จุ่มไปน้ำจิ้มที่เราปรุงมาเลยนะคะ แล้วก็ทำการชิมร้อนๆ
เป็นไง
เผ็ดร้อนแซ่บสะใจมากเลยค่ะ
เหมือนกินหม่าล่าไหม
ได้ feel เหมือนแบบหม่าล่าเลย เพราะเขามีเครื่องเคียงแบบลูกชิ้นไข่เส้นเส้นผักต่างๆค่ะ
ก็ เป็นผักที่เรามาเนาะ ซอส
รอช้าก็จับน้องลงหม้อกันเลยจ้า จะบอกว่าแบบน้ำซุปคือเขามีให้เลือกเยอะมากอะ แล้วเราสามารถเลือกแบบหม้อครึ่งหนึ่งแบบแบ่งสองน้ำซุปได้ จ่ายเพิ่ม4เหรียญ แต่อันนี้โอเอาน้ำซุปเดียวก็พอแล้วค่ะ กินไม่ไหว
อันนี้คือหัวละกี่บาท
ทั้งหมดนี้ในราคา 20 เหรียญเท่านั้นค่ะ ตอนกลางวันนะ ตอนกลางคืนรู้สึกน่าจะ 30 เหรียญ
35
ประมาณ 35 เหรียญเนาะตอนกลางคืน เพราะว่าเขาอาจจะเพิ่มแบบซีฟู้ดเพิ่มอะไรเข้ามากลางวันก็จะเป็น basic พวกเนื้อลูกชิ้นผักอะไรแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะ แต่แบบ 20 บาทคือถูกมาก
เฮ้ย 20 บาทถูกมากนะเพราะว่าเราซื้อกินเองที่บ้านอ่ะเราซื้อเกิน20นะสองเกิน40บาทสองคนอ่ะ
ถูกไป ใช่ แต่คือโอไม่กินเนื้อไง แล้วก็ไม่กิน lamb ด้วย ก็กินได้แต่ไก่ที่เป็นโปรตีนหลักๆ แต่ถ้าใครกินเนื้อกินอะไรเงี้ยนะ แต่อันเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบน้องไก่สไลด์ก็โอเคไม่แย่เลย เพราะว่าพอเป็นไก่สไลด์มันก็แบบ นิ่มใช้ได้เลยค่ะ เราก็สามารถแบบเลื่อนไฟแรงมากแรงน้อยอะไรของเราไปนะจ๊ะ น้องก็จะยุ่ยแบบนี้นุ่มๆบางๆเบาๆ
โดยรวมเป็นไง
ดี คือดีเลยราคา 20 เหรียญคือแบบคุ้มมาก แล้วก็บุฟเฟ่ต์อยากกินอะไรก็คีบเอาเลย พี่โอ๋ก็แบบคีบมาเต็มจานเลยพวกลูกชิ้นอะไรเราก็ชอบกินลูกชิ้นอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ลูกชิ้นเพียบเลย
แต่ที่ปวดหัวนิดนึงก็คือเรื่องซอสค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงเขามีน้ำจิ้มสุกี้ยากิแบบบ้านเรา ส่วนซอสที่เหลือก็ต้องปรุงเอาค่ะอาจจะต้องดีไซน์นิดนึงใครชอบกินอะไรมากนี่โอ๋ก็ใส่รวมๆมาหลายๆอย่าง แต่พอรวมกันแล้วรสชาติเฮ้ยอร่อยเฉยก็คือใช้ได้เลยอะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้องไก่ น้องลูกชิ้น น้องไส้กรอกคือเต็มหม้อแล้วจ้า ผักก็มีให้แบบหลาย option มาก
นี่คือหม่าล่าเลยนะ
หน้าตาคือหม่าล่าชัดๆเลยนี่กวนให้ดู มีเส้น มีลูกชิ้น โอ้โห แอบบอกว่าหม้อเล็กไป <laughs> เราใส่ดีเยอะมากเลย
อืม เป็นไง
ฟินมากหม่าล่าบุฟเฟ่ต์ชัดๆคือดีอะ แต่ว่า ข้อเสียนิดนึงคือไกลนิดนึงค่ะจากบ้านโอเนาะจากในเมืองก็ไกลเหมือนกันนะคะแต่ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็แบบแวะมาได้เลยนะคะคือแบบเลิศมากจริงๆสำหรับราคา20เหรียญคือว่า คุ้มค่าเงินแน่นอนค่ะ คือดีอ่ะคือคุ้มเพราะว่าเหมือนกินแบบ บุฟเฟ่ต์หม่าล่าชัดๆเลยค่ะไม่ต้องไปชั่งกิโลให้เสียเวลาเลยนะคะเพราะว่า20เหรียญกินเท่าไหร่กินได้กินไปเลยค่ะแต่ก็อาจจะ option น้อยกว่าหม่าล่าทั่วไปนิดนึงแต่สำหรับราคานี้ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ดีค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะชื่อร้าน Hotpot City ค่ะอยู่ที่Bankstown แต่ก็ข้อเสียอาจจะว่าไกลนิดนึงจากในเมืองนะคะแต่ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือผ่านมาทำธุระก็อย่าลืมแวะมานะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะว่าพาไปเที่ยวที่ไหนหรือจะพาไปกินอะไรอร่อยค่ะแล้วติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ